ฝันวันโกน ไม่ใช่วันพระ เมื่อคืนฝันแต่เหมือนกระแสหุ้นลอยแบบนี้แหละ
เห็นเลขร้อยด้วย
ครับ แต่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ วันนี้ค่ะเราก็มาอยู่กันที่กระท่อมละสังขาร หลวงปู่สวงนะคะที่บ้านรุนนะคะ วันนี้เราก็จะมาตามต่อนะคะเลขความฝันนะคะของพี่ทัศน์นะคะคนเฝ้ากระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะคะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ เดี๋ยวเราไป ฟังนะคะว่าพี่ทัศน์จะเล่าความฝันว่ายังไงบ้างนะคะเนาะเผื่อตรงใจ เอฟ ซี คนไหนนะคะเนาะเพื่อเป็นแนวทางงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะทุกท่านเนาะไป รับชมพร้อมกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เจริญเถิดไงเนี่ย
ตามความฝันนะครับ
มาตามความฝันพี่ทัศน์นะคะ
เนาะเดี๋ยวเราฝากฝันงดก่อนเดี๋ยวก็หาว่าแต่ผมไม่ได้เขียนเนาะเพราะนั้น
ค่ะ
ฝันว่าหลวงปู่ซ้อนท้ายจักรยาน ในเบาะในอานเนี่ยแหละมันมีศูนย์สามสามศูนย์แต่เขียนเฉพาะสามสามศูนย์มันก็คือก็คือพลาดนั่นแหละ ศูนย์ศูนย์ใครจะเอาตัว <laughs> วันนี้ก็ ฝันทุกงวดเลยแหละฝันจนตายครับ ฝันวันโกน ไม่ใช่วันพระ เมื่อคืนฝันแต่จำไม่ได้เพราะกลัวติดพันมา ฝันว่ายังไงลืมหมดแล้ว ฝันหลวงปู่ให้แบกฟืนมาแต่ไม่อันนี้ไม่เห็นหลวงปู่นะ ได้ยินเสียง บอกว่าให้เอาฟืนมาออกไปที่ผมเอาฟืนมาสองท่อนเมื่อกี้ นั่นแหละ หลวงปู่ให้เอามาปีเรียวมาปีเรียวมาดัดเพลิง
มาสอง
ไม่ใช่สองอันพี่สองท่อนสองท่อน
ตีเป็นสองเลย สองท่อน ตีเป็นสอง
<laughs> ปีกนัด
พี่กันนัด
ครับหลวงปู่ว่าโยมมาปีกนัด จะพูดไม่เลข
พี่กันนัดนะครับ
มัน เอาเอา เลขเหมือนกระแสหุ้น เหมือนกระแสหุ้นลอยแบบนี้แหละ
เห็นเลขร้อยด้วย
ครับแต่คล้ายๆคล้ายๆเลข น้องเมื่อกี้ เจ็ด แต่ผมพูดไม่หมดนะเจ็ด สามแปด แล้วก็สี่สี่ สี่สี่โยโมมุย ผมเลยใส่สี่สี่หนึ่ง แต่ตัวเดิมหกสองผมไม่เขียน เหมือนสามสามศูนย์นั่นแหละ ผมไม่เขียน ก็เลยผมก็มาซูมไฟซูมไฟซูมมา เลขหายหมดไม่รู้ไปทางไหน เพราะมันลอยนะพี่เหมือน กระดาษลอยเหมือนแต่ก่อนช่วงกระดาษ เอ ซี ลงจากกระท่อมแผ่นหนึ่งช่วงนั้นเนาะ แต่นี้เหมือนกันแต่ไม่มีกระดาษ เอ ซี จะลอยมาเลย ลอยแต่ผมมองเห็นของไม่รู้ของใครเก็บไว้อันนี้ขอขอไม่ให้ถ่ายเนาะ ขอเห็นของมองมองปุ๊บเหมือนในฝันเลยแต่ไม่รู้ใครเอาไปไว้ เลขจะอยู่ฝั่งนี้ ของก็อยู่ฝั่งนี้ ลอยมาเจ็ดสามแปดสี่สี่หกสอง
เห็นเลขลอยมาใน
ลอยมาเลยพี่ตามกระแสเลย
หกตัวป่ะ
หลวงปู่บอกสามตัว ลอยเห็นสามตัว
หลวงปู่
แต่หลวงปู่ให้เอาฟืนมานี่สองท่อน ครับ สองท่อนที่ผมไม่เอาในฟืนผมเอาเลขที่ลอยมา แต่ผมเห็นของที่เขาไว้จริงๆเห็นจริงๆอยู่ใน
ในกระท่อม
อยู่ในว่าวครับเหมือนในความฝันเลย
อืม อืม
ลอยตามว่าวแต่ของก็อยู่ในว่าว ก็ดูก่อน ว่าของอะไร
ต้องต้อง อ่าต้องไปดู
อาจจะไปดูก่อนเนาะ
ครับก็มองเห็นครับ
มันเยอะ
ไม่ได้เยอะ
ว่าวเยอะไม่รู้ตัวไหนอ่ะ
อยู่ในว่าวครับ
สร้อยนั่นใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
อ๋อ
อ๋อสร้อย ตัว
เลขจะลอยมาตรงนั้นแต่ถ้ามีในว่าวตัวใดตัวหนึ่งมีตัวเลขอันนั้น
ของที่บ้านก็คือเป็นสร้อยนะคะ
อาจจะใช่เพราะลอยมาจริงๆ
เอาทัดไปจับดูให้หน่อยก็ได้อะไหนไหนไหนเลยอ่ะ มันเบาเยอะ
เลขมาตรงนี้เลยพี่แต่ผมไม่รู้ว่า ใครเอามาไว้ แต่ก็ต้องเก็บไว้ เพราะมาแขวนไว้แบบนี้ สิ่งดีไม่ดีก็เราก็ปันสาบเขาเรียกว่าปันสาบไป
อืม
พุทธังพุทธังจีธรรมังบัญจีสังฆังบัญจีก็คือให้ ไปให้ไกลสิ่งที่ไม่ดี
อืม
พุทธังสาบธรรมังสาบสังฆังสาบก็คือสิ่งที่แรงก็คือมันจะ จาง ครับแต่ผมไม่เปลี่ยนเด้อผมท่องรัวๆนั่นแหละ
แต่ทางที่ก็คือว่า
ในความฝันเลขลอยลอยมาตรงนี้แต่ผมใส่ฟืนตรงนั้น
อืม
แต่พอก่อไฟก่อมาเลขหายหมด แต่อันนี้เห็นจริง
อืม
อืม
ๆไม่ใช่ผมเอามาไว้ต่อหน้าหลวงปู่สาบาน
อืม
ถ้าผมเอามาไว้แล้วก็ถ่ายทำตรงนี้จะไม่มีการแสดง
อืม ที่หลวงปู่ไม่แสดง
ครับแต่ไม่รู้ของอะไรไม่รู้ของยังไงเราต้องสาบก่อน
อืมของนี่ค่ะสร้อยอยู่ตรงนี้
สร้อย
อันนี้สร้อย
ก็ประมาณนี้เลย
มันคือสร้อยอะไร
อ่า
วาน
ว่าวหางว่าวนี้ก็จะเป็นสอง
เขมรมาเยอะ เมื่อวานเขมรก็มา
สองพอคอเนาะ สองห้าหกเจ็ดนะคะเนี่ยดู
ครับ
หางว่าวเนาะสอง
ฟืนสองท่อนเนาะ
จ้ะ สองพอคอสองห้าหกเจ็ดนะตรงนี้
จับไปโชว์ตัวเลขในกระดาษมีการชอบตัวไหนนะครับงวดนี้ ทุกคนนะครับจะดูตัวเลขที่ครับ เตรียมไว้แล้วนะครับ
โชว์ตรงนี้เลยเนาะ
ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้นะครับตัวที่ฝัน
อันนี้เลขที่ที่เห็นลอยมาเจ็ดสามแปด
เป็นรอยมาเจ็ดสามแปด
น่าเป็น
ครับ
เป็นเลขที่
เจ็ดสามแปด
เลขลอยมาเจ็ดสามแปด
แล้ว ตัวนี้มาทีหลัง
เลขลอยมา
สี่สี่แล้วหลวงปู่บอกว่า มุย
อืม
มุยก็คือลงตรงนี้เลยสี่สี่หนึ่งแล้วหกสองตัวเดิม
อืม อืม
ผมเลยเอาเฉพาะแค่นี้
จ้ะ
ก็คือหกตัว ครับถ้าเราเอาหกสองมาอีกเป็นแปดแปดก็คือลงกับตัวนี้ ที่ผมจะกุยกุยแบบนี้ก็คือสี่แปดไม่ให้ทิ้ง
อืม
พอตัวเก่า ครับ
ตัวคือตัวสองเนาะไม่ให้เป็นให้ตามนะคะ
แปดสองตัวก็สี่หนึ่งนี่
อืม
ก็อันนี้ก็
สองตัวก็เป็นสี่หนึ่ง
แล้วแต่เอฟซี ชอบเนาะชอบตัวไหนเราก็จัดไปแต่ผมเห็นแบบนี้ก็คือบอกแบบนี้ ความฝันก็คือการสมมุตินั่นแหละ แต่อันนี้ไม่ใช่ฝันมันเห็นจริงๆมาจริงๆครับ
อันนี้ไม่ฝันนะเป็นจริง
อันนี้ไม่ฝันมาจริงๆเพราะผมเหลือบตามาเห็นจริงๆผมเห็นเมื่อกี้แหละแต่ในฝันเห็นเลขลอย
ๆแต่เรามา
ครับ
อืม
ตรงนี้
ลอยมาในว่าวนี่ตามกระแสว่าวมาแบบนี้ ก็คือ เจ็ดสามแปด แล้วก็สี่สี่มาทีหลังแล้วก็หกสอง หกสองจะอยู่ฝั่งต่ำสี่สี่จะอยู่ตรงกลาง แล้วที่เสียงมุย ก็เลยลงไปสี่สี่หนึ่ง ก็ประมาณนี้
เลขมามีที่มานะทุกคนนะครับ
เหมือนสี่หกสี่เจ็ดเนาะช่วงนั้น
นี่ก็จะเป็นเลขความฝันพิทัศน์นะคะ
เลขลอยเหมือนกัน อันนี้ก็เข้า แต่งวดนี้เข้าไม่เข้าก็อย่าว่าอย่าด่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย
อ่าอันนี้ก็จะเป็นเลข
แปด
อ่าฝันของพี่ทัศน์นะคะ
สี่สี่หนึ่ง
อืม
เป็นเลขเลย
เป็นเลขเลย
ออกแล้ว
มันเป็น
ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ
ฝันตอนวันศีลเนาะวันโกน
อันนี้เป็นแค่
มันโกน
วันโกนครับ
แนวทางนะคะ
ช่วงจะออกพรรษา
วันโกน
สีเป็นแค่
พอดีเนาะ
แล้วก็วันพระน้องภูมิก็มาจุดธูป
แนวทาง
วัน
วันโกนก็ลุงเขาก็จัดการ
วันกูนะพระวันออกพรรษาเนาะ
ครับ
อืม
ช่วงใส่บาตรเมื่อวาน บางคนเขาเห็นเมื่อวานใส่บาตรวันนี้
ครับตรงเลขลอยตรงนี้ก็ตรงสระหลวงปู่ด้วยเนาะข้างล่างเป็นสระ
ครับสระหลวงปู่พี่ ก็ตรงที่ผมเก็บ จระเข้เนาะจระเข้ที่ให้พี่ดูวันนั้น
เตรียม
ถ้าจระเข้ห้าสี่หนึ่ง กับกระปือ
อืม
ในรูป
เปก็แปด
อืม
กระปือก็แปด
ตรงนี้น้ำก็เยอะเนาะสระน้ำเยอะเนาะ
ก็ น้ำเต็มพี่ปีนี้
สระน้ำเยอะ
น้ำเต็มตรงน้ำเยอะมาก
เออวันโกนหลวงปู่ให้เอาฟืนมาสองท่อนโยออกมาปีร โยมมาดัดถวายหลวงปู่
อืม
แล้วผมก็ ก็ก็ เลขจะเดินเหมือนกระแสหุ้น
อืม
ครับ เจ็ดสามแปด
ลอยมาเลย
ครับมันตามกระแสเลยพี่เดินไปนู่นเลยแต่ถ้า ถ้าจริงๆเดินอย่างนั้น เขาเรียกว่าถ้าเขมรเรียงเกี่ยวกับวันโพงตามระบองเนาะ
วันโพงอ๋อ
อืม
อืม
แต่อันนี้ที่ผมเห็นอันนี้เนี่ยผมก็ตกใจเหมือนกันนะพี่เพราะผม
อืม
เลยจะเป็นวันโพง
เห็นอันนี้ ครับต่อหน้าหลวงปู่สาบานได้เลยถ้าผมเอามาไว้ อันนี้แสดงไม่ได้พี่พวกของแบบนี้เขาถือ
อืม
จ้ะ
ครับ
อืม
อันนี้ผมต้องเก็บไปใส่ไว้ให้หลวงปู่
คือเห็นจริงๆ
แต่ปันสาไปแล้วแหละ
ใช่เขาเก็บไว้แล้วเขาลืมหรือเปล่า
ไม่ใช่พี่ไม่ไม่ลืมถ้าเก็บไว้แบบนี้ไม่ลืม
ไม่น่าจะ
น่า
แน่นอน
ไม่ลืมไม่น่าจะลืมตั้งใจ
น่าจะ
ครับ
เขียนไว้เฉย
บางทีอาจจะเป็นว่าวของเขาก็ได้
จ้ะ
อืมเนี่ยผมคิดเหมือนผมเลย
ครับแต่ที่ที่ว่าปีปีก็สองท่อนเห็นไหมพี่ฟืน
ใช่
สองท่อนอืม
สองท่อนก็วันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ด
ใช่สอง อืม
ครับสำหรับเลขความฝันพี่ทัศน์
นานๆที่ไปกันเนาะ
จ้ะ
ต่องวดจะแม่นนะครับทุกคน
นะคะ อ่าเลขต่องวดของพี่ทัศน์นะคะ
พี่ทัศน์ฝันต่องวดจะแม่นนะครับอ่า
นี่ก็เป็นเลขความฝันของพี่ทัศน์นะคะ
ได้ก็ไม่เก็บก็ถือว่าถ้าเข้าก็คือเข้าไม่เข้าก็คือ
เนาะก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะถ้าชอบก็ตามนะถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะงวดวันที่
ถ้า วันนี้ ก็จะมี
หนึ่ง พฤศจิกายน หกเจ็ด นี้นะคะทุกท่านเนาะ ขอทุกท่านนะคะ โชคดีมีโชคลาภกันทุกทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ